มีคนดูอยู่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เหมือนขากล้องขี้เมาไงไม่รู้ป่ะ ยังไม่ได้ลงตัวเลย อีกอันหนึ่งผมไปไหนวะ ตั้งไว้อย่างเงี้ย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีมันหยุด ไปเอาอะไร
ลูกไม้เหมือนกันผมใส่ปลาร้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ ก็ขึ้นประกอบครับ สวัสดีครับ คุณวันนายนะครับ สวัสดีพี่ สวัสดีเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ กำลังประกอบเจ้า เอส เค สองร้อย นะครับ เพิ่งทำสีเสร็จไปเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ประกอบได้นิดนึงแล้ว ย้อนแสงไหมเนาะนี่ น่าจะย้อนแสงนะผมว่า ให้ดูใกล้ๆ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ โอ้ มันจะลายตากันยังไงไม่รู้เนี่ย อย่าเพิ่งอ้วกนะ <laughs> ฮะ ตะแคงอีกนะครับ ก็ตอนนี้เหลือใส่พวก เอ่อ ต่ออาร์มต่ออะไรนะครับ ตอนนี้อาร์มก็ทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาขาตั้งกล้องใหม่กัน ตั้งไม่ได้ขาตั้งกล้องหายขาตั้งกล้องหายครับท่านผู้ชม มีอะไรถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ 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 ครับ ตอนนี้ใส่บูมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขยับให้ดูนะครับ วันนี้อาจจะไลฟ์ไม่นานนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือโดนรีโมทครับท่านผู้ชม <laughs> ผมรื้อไปนานมาก ก็ รื้อเวลารื้อนะครับ ต้องแยกครับ เป็นเทค ผมเนี่ยสำหรับผมนะ เทคนิคผมนะ ผมจะใส่เป็นถุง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 ไว้ ถุงถุงใส่แกงเราเนี่ยครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เหลือใส่ อาร์มนะครับ ตอนนี้สวิงได้แล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เดินได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ พร้อมทำงานแล้วครับ เอ้ย ไม่ใช่พร้อมทำงาน คือระบบมาหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ประกอบ นะครับ ประกอบ ใส่ปลายอาร์ม ใส่พุ่งกีนะครับ พุ่งกีอยู่นี่ พุ่งกีใบใหญ่นะครับ กว้างสิบสามเซนเลยนะ ใบเนี้ย เท่าจานข้าว <laughs> แล้วก็พวก ปลาทังโก ขาตะกแตนนะครับ ก็วันนี้อาจจะไลฟ์ไม่นานนะครับพี่ ถ้าถูกใจก็รบกวนแชร์ให้หน่อยนะครับ อาจจะไลฟ์ไม่นาน เพราะต้องรีบประกอบครับ มันบ่ายกว่าแล้ว ต้องรีบทำให้เสร็จ สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามานะครับ นั่งประกอบ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วครับคันนี้ อ๋อ มัน หาอะไรแล้วอะไรต้องเข้าไปในกลุ่มครับ ในกลุ่ม ทักไปในเพจ เอ่อ รถแมคโครบังคับ อาร์ ซี ไทยก็ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ร้านชี้อะไร ในการซื้ออะไรนะครับ ก็อยากให้ทำกันเองครับ มันจะได้ มันจะได้แบบเวลามีปัญหาอะไรเงี้ย มันจะได้แก้ไข มันจะได้แก้ไขได้นะครับ นะครับ กลุ่ม รถแมคโครบังคับ อาร์ ซี ไทยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ร้านขายอะไรเยอะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ อยากถามอะไรถามได้ครับ ผมจะตอบเท่าที่ผมรู้นะ ถ้าผมไม่รู้ผมก็ไม่ตอบนะ ส่วนนี้คือ body นะครับ body หนักหนักหนัก body body รอประกอบรอวางนะครับ ตอนนี้ใส่ arm ใส่ปุ้งกีเสร็จก็ วาง body ครับ แล้วก็รอสติกเกอร์นะครับ คันนี้โอ้คันนี้เอาเรื่องอยู่ครับคันนี้ คันนี้หลายตังค์เลยล่ะ หมดเยอะครับ คันนี้หมดเยอะ คันนี้หมดเยอะพี่ เอ่อ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ ซื้อ รถอะไรวะ ถ้ามอไซค์มือสองก็ได้สองคันอะไรประมาณนี้ครับ ราคาประมาณนั้น นะครับ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรดีวะ กำลัง กำลังหม่ำข้าวด้วย <laughs> มาทุกคนกินข้าวกันนะครับ กี่เบลเลอร์เลย เดี๋ยวลองร้อยร้อยอาร์มให้ดู ทรงมันจะออกมาไง ไม่ถนัด เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อุ้ย
น่าจะหล่นแน่
ไอ้ขาตั้งอันนั้นผมไปไหนวะ ขาตั้งไอ้นั่นน่ะ โทษนะครับที่มันวูบวาบ มือดำปีเลย สติกเกอร์มาจะติดได้ไหมเนี่ย มันโดนความร้อนเหรอ มันงุบเข้าอ่ะ
<laughs> น่าจะ
ปกติมันหลวมนะตรงเนี้ย
ก็ตอนที่แต้มหรือเปล่า
นี่ได้ฟิตฟิตนี่แหละดี เดี๋ยวร้อยให้ดูก่อนครับ ยังไม่ใส่สลักจริงนะ ใส่หกเหลี่ยมไปก่อน นี่ ก็จะ เดี๋ยวหมุนแมคโครดีกว่า หมุนดีกว่าตรงนี้มันย้อนแสง หมุนยังไงวะ นี่ไฟ พาดไว้ก่อน มาเดี๋ยวผมหมุนกล้องให้ดู นี่ครับ ถ้าใส่อาร์มแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เก็บงานใหม่นะครับ นี่ไฟ อ่ะ สวิตช์ไหนวะเนี่ย หลุดแน่เลย
แบตหลุดข้างล่าง
ไม่ใช่ ฮะ
แบตที่รีโมทหลุดเปล่า
ไม่ไม่ เดี๋ยวผมต้องไปไล่ระบบไฟใหม่ ไฟไม่ติด ไฟคันนี้เปิดที่รีโมทนะครับ นี่แหละสวิตช์มัน เฮ้ย เสียงดีเลย์ทำงานอยู่นะ ปักแป๊ก ปักแป๊ก แต่ไฟไม่ยอมติด เมื่อวานติดเลย
อืม ไอตอนที่แกะมาเปล่า
น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปดูใหม่ นี่ไฟมันอยู่ในสวิตช์ดี นี่ครับ ถ้าใส่เข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องในก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แบตตัวนี้เป็นหมื่น หมื่นมิลลิแอมนะครับ ก้อนใหญ่ เล่นได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่เกินนี้ สวดทรงองค์เอวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋ง หัวเก๋ง โทษนะครับ หัวเก๋ง เอ่อ สี ไม่ใช่สีดำเนอะ สีเทาๆเนอะเนี่ย เดี๋ยวลองวางทาบหัวเก๋งให้ดูดิ สวดทรงองค์เอวจะเป็นยังไง น้ำมันบานเลย ตั้งอยู่ป่ะ นั่งไม่อยู่
นั่นแหละ
นี่ครับ ถ้าใส่หัวเก๋งเข้าไปก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ เป็นรุ่นแปดครับ Super X Super X นะครับ ทำไมถึงเป็น Super X นะครับ เพราะว่ามันยังเป็น roller อยู่นะครับ มันไม่ เออ มันยังเป็น carrier อยู่นะครับ ถ้า เอ็กซ์ เอ็ม มันจะเป็น roller บนนะครับ ช่วงล่างนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่แหละก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ มีอะไรถามก็ถามได้นะครับผม แต่ตอนนี้ทำไมไฟผมไม่ติด ถามตัวเอง น่าจะสายรีซิปหลุดจริง น่า น่าจะใช่ น่าจะใช่ นะครับ ส่วนสีนะครับ สีเป็นสีที่โรงงานเลยนะครับ โรงงานผมนะครับ ไม่ใช่โรงงานอาริยะนะ <laughs> สั่งผสมนะครับ กว่าจะได้ก็จัดกันไปกันสี่ห้ารอบครับ บริษัทสีนี่ปวดหัวเลย ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ใกล้เคียงครับ นี่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลนะครับคันนี้ ถ้าใครดูคลิปผมต่อเนื่องนะครับ ผมก็จะบอกสเปคตลอดนะครับคันนี้ว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ อันนี้รื้อได้รื้อไว้ประมาณ โอ้ สองเดือนแล้วครับคันนี้รื้อที่รื้อไว้นะครับ เพิ่งจะมีเวลามาทำนี่นะครับ เนี่ย รื้อไว้จน เละเทะนะครับ ตอนนี้ เหลือแต่ใส่นะครับ ใส่ก็จะเทสลองระบบนะครับ แล้วก็รอสติกเกอร์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่กล้าหมุนแรงนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรข้างหลังมีสายห้อยหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ้าหมุนเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ มันค่อยๆตามมือได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ พอสายมันตกตึกไปแล้วไม่กล้านะครับ ตอนนี้ใส่แค่กระบอกยกบูมไว้นะครับ นี่ครับ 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 มันทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ขาตั้งกล้องก่อนนะครับ กล้องแก๊ง ถามว่ายกได้สูงไหมครับ ยกได้สูงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เทียบกับอะไรดีเนาะ ตอนนี้รถยืนอย่างเงี้ย อยาก อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่ารถมันไม่ได้คันเล็กนะครับ
ขวดโค้ก
ฮะ
ขวดโค้กกับกระติกน้ำ
กระป๋องนี้กว่ามาตรฐานเนี่ย มีน้ำป่ะ
มี
มีนิดนึง ไม่ต้อง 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 เดี๋ยวเอา หาอะไรที่มันแบบ
ขวดโค้กกับกระติกน้ำไงให้เขาเทียบ
เอาขวดโค้กมาเลย ขวดโค้กมาตั้งเลย เนี่ย ตั้งตรงหน้าแท็กนี่แหละ ตรงแดงๆ เฮ้ย ตรงนี้ขวดโค้กก็ใหญ่เนี่ย ไปตั้งตรงเอนั่นน่ะ นั่นแหละ แจ๋ว เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือขวด ขวด ขวดโค้กสิบบาทเรา มันไม่มีอะไรเทียบที่ชัดเจนกว่านี้เนาะ นะครับ ติชมให้หน่อยครับ ติให้หน่อยครับว่า ทรวดทรงองค์เอวมันพอได้ไหมประมาณไหนนะครับว่า แบบนี้วาดใส่กระดาษเองเลยนะครับ แล้วก็ให้เขาตัดเลเซอร์ให้นะครับ เราก็มาเชื่อมนะครับ ถ้ายืดสุดก็ ยืดสุดก็น่าจะ กี่เซนวะอันนั้นอันนั้นขึ้นสุดแล้วเนาะ
อืม
ยืดสุดก็อยู่ประมาณนี้ จากพื้นเท่าไหร่แปดสิบเก้าสิบเซนได้ไหมเกือบเมตรนะเนี่ย
เกือบเมตรเกือบเมตร
ประมาณแปด
แปดสิบได้
เก้าเก้าสิบ ก็ยืดสุดประมาณนี้ ถ้าฟันบุ้งกีขึ้นมาก็อยู่นี่เลยนะ เมตรกว่า ได้อยู่เมตรหนึ่งยก
อืมสองเมตร
ประมาณเมตรหนึ่งครับ ยกยกสุด ถึงฟันบุ้งกีนะ ก็เยอะอยู่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็มีสมาชิกท่านไหนจะถามอะไรไหมครับผม อ๋อ พี่บรรนายบอกถ้าแพงแต่แรงมันก็คุ้มครับ ถามว่าไฮดรอลิกในรถที่เล่นๆมาหลายๆค่ายนี่แรงไหมแรงครับ แรงแทบทุกค่ายครับ แรงแทบทุกค่ายครับ แต่ ตอนที่ผมเล่นมาเนี่ย ปัญหามันก็จุกจิกหลายอย่างนะครับ จุกจิกหลายอย่าง นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหากวนใจครับ ก็คือ พังนิดนึงรื้อทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเสียเวลาเสียอารมณ์ครับ ยอม <coughs> ซื้อของดีๆใส่ทีเดียวเล่นยาวๆเลยดีกว่านะครับ ถามว่าบางคนอยากเล่นได้นาน ที่ที่ถามผมมานะ ถามว่าเล่นได้นานไหม ผมก็บอกประมาณสี่สิบนาที ถามว่าอยากเล่นได้นานกว่านั้นทำไงนะครับ power supply ครับผม switching รถยนต์เราเนี่ย สิบสอง โวลต์เนี่ย นะครับ เอาเสียบเลยครับ เล่นไปเลยครับ สิบสอง ชั่วโมงผมก็เล่นมาแล้วครับ โกเบคันเก่าผมอ่ะ คันที่ผมขุดสระเมื่อก่อนนะครับ เป็น โกเบคันแรก คันนั้นผมเล่นมา สิบสอง ชั่วโมงเต็มๆ จับ เอ่อ speed ไม่ได้ครับ จับ speed จับ servo ไม่ได้ครับ ร้อน ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ วันนี้มาไลฟ์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวว่าจะประกอบต่อนะครับ เห็น Don model เงียบๆไปช่วงนี้ ไม่ได้นะครับ มาทำเจ้านี่อยู่สองวันแล้วครับ เมื่อวานหรือขัดทำสีนะครับ วันนี้มาประกอบนะครับ ประกอบรถจริงๆไม่นานนะครับ ถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้ว ประกอบได้ค่อนข้างไวนะครับ ก็นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ Don model ก็เดี๋ยวขอทำงานต่อนะครับ วันนี้ stream ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากแชร์นะครับ แชร์ไปใน Facebook ตัวเองก็ได้ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ อ่านะครับสำหรับไลฟ์วันนี้นะครับ Don model ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ